พระมงคลสิทธาจารย์ หลวงพ่อรวยวัดตะโก พระอาจารย์เกจิชื่อดังแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น เดิมหลวงพ่อชื่อนายสำรวยสอนฤทธิ์ มีพี่น้องทั้งหมด 8 คน หลวงพ่อเกิดที่บ้านตะโก ตำบลดอนย่านาง เมื่ออายุหลวงพ่อครบ 16 ปี ก็บรรพชาเป็นสามเณร จนกระทั่งอายุ 20 ปีบริบูรณ์ จึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่วัดตะโกนั่นเอง หลังจากหลวงพ่อรวยได้บวชเป็นพระอยู่นั้น ก็ได้ศึกษาวิชาอาคมต่างๆ จากพระเกจิหลายรูป เช่น หลวงพ่อชื่น วัดภาชีจังหวัดอยุธยา ซึ่งหลวงพ่อชื่นนั้นก็ได้เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อกันแห่งวัดพระญาติ ซึ่งเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในด้านวิชาอาคม และหลังจากนั้นหลวงพ่อยังได้ไปศึกษาวิชาอาคมต่างๆ กับหลวงพ่อแจ่มแห่งวัดแดงเหนือ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นพระเกจิที่เชี่ยวชาญเวทมนต์คาถาอาคมเป็นอย่างมาก หลวงพ่อรวยได้เริ่มสร้างวัตถุมงคลให้กับชาวบ้านได้บูชา โดยเป็นเหรียญรุ่นแรกก็คือหลวงพ่อได้สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2513 ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกที่มีเรื่องราวที่เล่าโจทย์ขานกันมา ก็คือมีชาวนาคนหนึ่งกำลังดำนาอยู่ หลังจากนั้นชาวนาคนนี้ก็ถูกฟ้าผ่า ซึ่งเป็นที่น่าเหลือเชื่อว่าเสื้อผ้าไหม้เกรียมหมดแต่ไม่เสียชีวิต และไม่พบบาดแผลใดๆ และหลังจากนั้นเพียงแค่รุ่งเช้าวันต่อมา ก็ได้เริ่มลุกขึ้นมาได้ ซึ่งก็มีหลายคนได้เข้าไปสอบถามกับชาวนาคนนี้ ปรากฏว่าชาวนาคนนี้ได้ห้อยเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อรวยไว้ที่คอนั่นเอง หลวงพ่อรวยนั้นได้จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาหลายชนิด เช่นเลสข้อมือ เหรียญเนื้อโลหะ เนื้อผง แต่ที่นิยมเช่าหาบูชากันนั้น ก็จะเป็นรุ่นรวยพันล้านที่สร้างขึ้นมาเมื่อพ.ศ. 2555 และรุ่นชนะจนในปี 2556 วัตถุมงคลทั้งสองรุ่นนี้ มีราคาในการเช่าหาบูชากันตั้งแต่หลักพันจนถึงราคาหลักล้านเลยทีเดียว หลวงพ่อรวยแห่งวัดตะโก เป็นพระนักพัฒนาและได้สร้างความเจริญให้แก่ท้องถิ่น จากวัดตะโกในยุคแรก ที่เป็นวัดโบราณกลางทุ่งนา ปัจจุบันได้กลายเป็นวัดที่มีความสวยงามใหญ่โต ซึ่งถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดอยุธยาเลยก็ว่าได้ ในวันที่ 19 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2560 เวลาประมาณ 21 นาฬิกา หลวงพ่อรวยได้ละสังขารหรือมรณภาพด้วยโรคชราภาพ รวมสิริอายุของหลวงพ่อ 95 ปี 7 เดือน 10 วัน หลวงพ่อถือได้ว่าครองสมณเพศเป็นพระภิกษุสงฆ์รวมทั้งหมด 76 พรรษา